มาอ่านกันนะพวกเรา การอ่านอย่ามองเพียงว่าเป็นแค่เรื่องกระจิตริดอ่านตำรับตำราหนังสือหนังหากระตุ้นในความคิด อ่านทุกวี่ทุกวันสะสมอย่างน้อยก็วันละนิด อ่านแม้สิ่งใกล้ตัวค้นหาความรู้ต่อยอดในชีวิต ท้าให้อ่าน อย่างนี้ต้องท้าให้อ่าน อ่านเพื่อครบและก็อ่านเพื่อคิด ทิศทางชีวิตก็จะเปลี่ยนไป ท้าให้อ่าน อย่างนี้ต้องท้าให้อ่าน มีปัญหาอะไรรู้คำตอบได้ในใจเมื่อเรานั้น ได้อ่าน
มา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 
ว่า นึกว่าเราคึกคืนอย่างเดียวเด็กๆก็คึกครื้นนะครับ
ใช่แล้วอ้าวสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการท้าให้อ่าน ดีใจตรงที่แรงไม่ตกเลยนี่แหละ
ครับ
ต้องถามหน่อยดีกว่าว่าเก่งคำถามแนวทางไว้ยังไงบ้าง
มาเลยครับ
ใครเป็นผู้ร่างแบบเฮลิคอปเตอร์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 
โอ้โหเฮ้ย
ผู้นั้นผู้นั้นคือคือคือใครใคร
ลีโอนาร์โด ดาวินชี
น้ำลายไหลเลย ชี้มานี่เลย
เอาล่ะโชคดีว่าไม่ตรง
อ่าไม่ตรงฮะแต่จะเป็นอะไร
เออโชคดีว่าไม่ตรงแต่จะเป็นอะไรนั้นอยู่ในหนังสือโจทย์นี่แหละ
ครับ
ถ้าอ่านมาตอบได้อย่างแน่นอนตอนนี้เตรียมตัวเลยค่ะ
มาข้อแรกเข้าไป
ท้าให้อ่านขอพาน้องๆมาลับสมองกับความรู้เรื่องวิทยาศาสตร์ที่จะทำให้ทุกคนสนุกและตื่นเต้นกับหนังสือเล่มนี้ โดยเนื้อหาเป็นการรวบรวมการค้นพบสิ่งประดิษฐ์ที่น่าสนใจไม่ว่าจะเป็นยาสลบเกิดขึ้นได้อย่างไรแล้วทำไมถึงนำมาใช้ในการรักษาพยาบาลหรือเครื่องมือที่ใช้วัดความยาวนั้นคืออะไรและทำไมถึงเป็นเช่นนั้น มาร่วมอ่านและเป็นกำลังใจให้กับน้องๆโรงเรียนวัฒนาพฤกษากับการพิชิตขุมทรัพย์หนังสือกันครับ
รู้สึกว่าคำถามก็ก็ก็ดีนะคะทำให้เขาแบบรู้จักคิดอวยพรให้ลูกๆสู้ต่อไปค่ะ
ข้อมูลสำหรับคำถามข้อแรกมาจากหนังสือโจทย์นะคะเป็นเรื่องของการถ่ายเลือดนั่นเองนะคะซึ่งเป็นวิธีการรักษาผู้ป่วยที่ขาดเลือดโดยการนำเอาเลือดจากผู้ที่มีร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงนะคะถ่ายให้กับผู้ป่วยที่ขาดเลือดซึ่งนะคะกว่าจะมาเป็นวิธีการนะคะในแบบที่เราใช้กันในปัจจุบันนี้เนี่ยก็ต้องผ่านการทดลองมาแล้วมากมายหลายครั้งเลยทีเดียวถึงเวลาท้าให้คิดค่ะ
รู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับการถ่ายเลือดไหมครับทำไมครับน้องกระแตครับ
เออหนูนะหนูว่าเขาน่าจะถามว่าทำไมถึงต้องถ่ายเลือดนะคะ
เพราะ
ก็เพราะช่วยชีวิตแบบคนที่ขาดแคลนเลือดนะคะ
อืมขาดแคลนเลือดเลือดไม่พอนะฮะต้องดูกรุ๊ปเลือดอะไรไหมครับ
ต้องดูค่ะเพราะว่าเลือดในในร่างกายของมนุษย์มันจะไม่มีหลายมันจะมีหลายชนิดค่ะทั้งกรุ๊ป O กรุ๊ป B กรุ๊ป E A B
E ก็มีเหรอฮะ
ผิดค่ะ
อ๋อ O A B
B
A B
A B
C ถูกทุกข้อ
ไม่มีค่ะเพราะถ้าเกิดเราเอาเอาเลือดแบบต่างชนิดกันเอามาใส่ในร่างกายมนุษย์ร่างกายมนุษย์อาจจะแบบรับไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ
รับไม่ได้
รับไม่ได้มันเหมือนคนสองคนที่มีความแตกต่างแล้วก็เข้ามาอยู่ด้วยกันแล้วมันก็ปรับตัวเข้าหากันไม่ได้ค่ะพี่
โหน้องอ่านนิยายมามากเลยนะเนี่ย อ่ะครับพี่ฟอร์ด
เขาอาจจะถามว่าเขามีเครื่องมือการแพทย์อยู่สองอย่างแล้วถามว่าอันไหนเป็นเครื่องมือการแพทย์ในการถ่ายเลือดครับ
โอ้เหมือนทีมงานเลยนะว่างๆมาทำงานพี่ดีกว่าเนาะครีเอทีฟอะนะครับ
เออ
ถ้าถามว่าเลือดกรุ๊ปโอสามารถถ่ายโอนให้กับเลือดกรุ๊ปใดได้บ้างหรือเลือดกรุ๊ปอะไรอย่างเงี้ย
เออกรุ๊ปโอให้ใครได้บ้างฮะ
ให้ได้ทุกกรุ๊ปค่ะแต่ว่า
กรุ๊ปโอใจสปอร์ต เออแต่ว่าอะไรครับ
แต่ว่ารับได้แค่กรุ๊ปโออย่างเดียว
อ๋อถึงเวลารับเฉพาะกรุ๊ปโอเท่านั้นโอ้โหเป็นผู้เสียสละนะกรุ๊ปนี้นะคำถามจะเป็นอะไรในเรื่องของการถ่ายเลือดนี้ฟังจากพี่สายครับ
คำถามยาวนิดนึงนะคะตั้งใจฟังกันด้วยการทดลองถ่ายเลือดที่สมบูรณ์ครั้งแรกนะคะเกิดขึ้นในปี สองพันสองร้อยแปดนะคะหรือเมื่อ สามร้อยสี่สิบหก ปีมาแล้วนะคะโดยแพทย์ชาวอังกฤษที่มีชื่อว่าโลเวอร์นะคะซึ่งเป็นการถ่ายเลือดนะระหว่างสัตว์กับสัตว์คำถามค่ะการถ่ายเลือดในครั้งนั้นเนี่ย ทำกับสัตว์อะไรระหว่างกอไก่สุนัขหรือว่าขอไข่หนูค่ะ
ในการถ่ายเลือดครั้งแรกนั้นสัตว์อะไรที่ถ่ายเลือดได้สำเร็จครับสุนัขหรือหนู
ถึงเวลาท้าให้ตอบค่ะ
สัตว์กับสัตว์ครับ
อย่ามา
สุนัขหรือหนู
น้องๆส่วนใหญ่ตอบกอไก่คือสุนัขครับ
ไปถามฝั่งห้าคนก่อน
ครับ
นะว่าทำไมถึงเลือกตอบว่าหนู
หนูคิดว่าน่าจะใช้หนูค่ะเพราะว่าเขาชอบใช้หนูในการทดลองต่างๆค่ะ
อ๋อ
ไม่ค่อยมีคำว่าสุนัขทดลอง
หนูทดลองหนูทดลอง
ทดลอง
ทดลอง
ถ้าสมมุติเราเอาสุนัขมาทดลองการถ่ายเลือดแบบนี้ถ้าผิดพลาดอะไรขึ้นมาสุนัขสายใหญ่กว่าหนูอาจจะสูญเสีย
ตายไป
อ๋อความสูญเสียระดับของความสูญเสียใช่ไหมอืมอ่ะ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 
คิดลึกเลยฮะ หมดแล้วอ่ะมามามาด้านนี้ครับ
อ่ะฝั่งนี้ครับ
หนูว่าหนูเนี่ยมันถ่าย
หนูว่าหนูอ่ะหนูกำลังจะบอกว่าตัวหนูเนี่ย
หนู
อ่ะหนู
หนูจี๊ด
มัน
จี๊ดอ่ะ
จี๊ดอ่า
มันถ่ายเลือดไม่ได้เพราะถ้าสุนัขอะสุนัขมันตัวใหญ่ใช่ไหมมันน่าจะถ่ายเลือดได้ง่ายกว่านะคะ
เฮ้ย อ๋อ
เอ้าเหรอ
เหรอ
หนูมันสกปรก
ฮะ
หนูมันสกปรก
เป็นเลือดสกปรก
ใช่
อ๋อเหรอ
อาพี่อาถ่ายแล้วอาจจะตายชักแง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 ก
เออ
ใช่อาจารย์
หนูมันแบบน่าจะวิ่งเร็วจับยากกว่านะคะ
เฮ้ยถ่ายเลือดถ่ายเลือดอ๋อ อ๋อ
แล้วหนูมันตัวเล็กด้วยอ่ะ
เออลำบาก
อ่า
ลำบากค่ะแล้ว
หมามาเนี่ย ปั๊บจับถ่ายเลือดเลย
ดูโหดเหี้ยมมากเลยครับ
โอ้
แล้วหนูมันก็สกปรกด้วยอะค่ะ
โอ้สกปรกเน้นมากเลย
เอาล่ะ จะเป็นกอไก่หรือจะเป็นขอไข่ฟังคำเฉลยค่ะ
จะมีผู้ผ่านเข้าไปสะสมขุมทรัพย์หนังสือให้โรงเรียน ยี่สิบห้า คน หรือ ห้า คน
ข้อกอไก่ค่ะสุนัข
การถ่ายเลือดที่สมบูรณ์ครั้งแรกเป็นการถ่ายเลือดจากสุนัขตัวหนึ่งให้กับสุนัขอีกตัวหนึ่งโดยแพทย์ชาวอังกฤษชื่อโลเวอร์ในปีพุทธศักราช สองพันสองร้อยแปด และอีกสองปีต่อมาคือในปีพุทธศักราช สองพันสองร้อยสิบ ชาวฝรั่งเศสชื่อเดอร์นี่ก็สามารถถ่ายเลือดระหว่างมนุษย์ได้สำเร็จครับ
เมื่อวานสะสมไม่ได้ วันนี้ต้องทำให้ได้ อ่านให้ดีวิเคราะห์ให้ดีปรึกษาเพื่อนตรงไหนมีเวลาปรึกษาในเวลาตอบตัดสินใจเอาให้มั่นคงเลยอ่ะถ้าพร้อมแล้วเตรียมตัวเลยค่ะ
มาครับข้อนี้เราไปเล่นเพื่อให้กันเลย
คำถามข้อที่สองนี้เป็นการสะสมขุมทรัพย์หนังสือครับตอบถูก ห้าพัน เอกฉันท์ทวีคูณตอบถูกเกินครึ่งรับขุมทรัพย์หนังสือ ห้าพัน บาทแต่ถ้าตอบถูกแบบเอกฉันท์คือทุกคนตอบถูกเหมือนกันหมดครับรับขุมทรัพย์หนังสือเป็นทวีคูณคือ หนึ่งหมื่น บาทไปเลยครับ
คำถามข้อที่สองของเรานะคะเป็นคำถามอ่านสดค่ะมีป้ายมาให้ได้อ่านนะคะเอาป้ายไว้ให้กับพี่กบแล้วนะคะเดี๋ยวให้น้องๆได้อ่านกันแล้วก็ท้าให้คิดเลยค่ะ
โอ้โหเด็กๆอยากอ่านป้ายกันแล้วนะครับอะไรครับเนี่ยประกาศอะไรครับประกาศอะไรครับ
เรียนผู้โดยสารเมื่อท่านนั่งรถคันนี้และจะไปทางที่ท่านเคยบอกบอกคนขับได้เลยครับไม่ต้องเกรงใจ สอง เดี๋ยวมานั่งทะเลาะกันว่าคนขับพาไปอ้อม
เออ
สามเปิดลงจากรถช่วยดูสิ่งของสัมภาระของท่านให้เรียบร้อย สี่ท่านจะใช้แบงค์พันหรือแบ งค์ห้าร้อยแจ้งให้ทราบ ลงจากรถขอบคุณที่ใช้บริการแจ่มไหม
แจ่มนะ ถามว่าแจ่มไหมแจ่ม
เพราะเขาอาจจะถามว่ารถคันนี้ควรขึ้นหรือไม่
ทำเอ้าเหรอแล้วเราควรขึ้นไหมล่ะ
ไม่เพราะว่าต้องมีตังค์แล้วก็แต่มันทะเลาะกันอีกว่าไปคนละทาง
ประกาศเอาไว้อะอาจจะเป็นรถอะไรแบบเนี้ย
เราโดยสารมาโดยสารก็น่าจะเป็นรถแท็กซี่
น่าจะเป็นรถไฟนะพี่
ฮะ จ่ายแบงค์พันแบงค์ห้าร้อยเลยเหรอน้อง
รถไฟอะเวลาเราจ่ายเงินเราต้องไปจ่ายที่สถานีก่อนซื้อตั๋ว
น่าน่าจะเป็นแท็กซี่มากกว่า
เขาหนูว่าเขาน่าจะถามเรื่องเกี่ยวกับมันเป็นยานพาหนะอะไรอย่างเช่นแท็กซี่หนูคิดว่าเป็นแท็กซี่อะค่ะเขาถึงเอาป้ายมาติดเอาไว้ค่ะ
อืม อย่างเดียวเลยเหรอ
ค่ะหนูว่าเพราะมันมีแบงค์ห้าร้อยแบงค์พันนะคะค่ะ
อ๋อหรือว่าจะเป็นไอ้นี่หรือเปล่า
รถตุ๊กตุ๊ก
สคริปต์ประกาศเปล่าในบขส ท่านผู้โดยสารโปรดทราบเมื่อจะนั่งรถคันนี้แล้วจะไปไหนบอกเลยไม่ต้องเกรงใจ ตึงดึงดึงหรือเปล่านี่ไม่รู้ไงเออ
อันนี้น่าจะถามว่าคำว่าแบงค์ในคำนี้เขียนถูกไหม
เขียนถูกหรือผิดครับ
แบงค์มันคำแม่งคำแม่งผิดค่ะไม่มีไม้ตี
รู้สึกทำแม่งเลย
คำแม่งมากคำแม่ง
อ๋อ แหมเด็กๆอ่านแล้วทำแม่งเนาะแหมน้องๆตีความป้ายนี้ไปต่างๆนานาครับแต่คำถามคืออะไรครับฟังจากพี่สายจ้า
อยากรู้ง่ายๆเลยค่ะว่าจากป้ายที่น้องๆได้อ่านไปเมื่อสักครู่นี้นะคะเป็นป้ายที่ติดอยู่บนรถประเภทใดระหว่างข้อกอไก่นะคะรถเมล์หรือว่าข้อขอไข่รถแท็กซี่ค่ะ
คุณผู้ชมคิดว่าป้ายลักษณะนี้จะติดอยู่ที่ไหนครับรถเมล์หรือรถแท็กซี่
ถึงเวลาท้าให้ตอบค่ะ
รถอะไรครับ
คุณครูก็เชียร์อยากจะให้เอกฉันท์ทวีคูณนะครับ แต่เหตุการณ์ไม่เป็นแบบนั้นครับมีบางส่วนตอบกอไก่ด้วยครับ
ถามฝั่งนี้ก่อน
ฝั่งน้อยนะฮะอ๋อ
นะ
ถ้าเป็นแท็กซี่เราไปครอบครัวเดียวกันเราไม่ทะเลาะกันได้แต่ถ้าไปรถเมล์เราไปแจ้งคนขับแล้วมันไปทางไม่เหมือนกันก็จะทะเลาะเบาะแว้งที่ในป้ายเขาบอกไว้ที่ว่าเดี๋ยวมันนั่งทะเลาะกันว่า
เหรอ เหรอ
คนขับพาไปทางอ้อม
อ๋อแต่ว่าพอดีแต่เราอยากไปทางเนี้ยแต่ไม่ใช่ญาติกันมันตกลงกันไม่ได้
อ๋อ
ใช่ก็ทะเลาะกันอีก
ถ้าเป็นญาติกันก็คุยกันได้อ๋อแต่เนี้ยเป็นใครก็ไม่รู้
ใช่ ใช่
ถ้านั่งแท็กซี่ด้วยกันได้เนี่ยอย่างน้อยก็ต้องสนิท
เป็นคนนอกครอบครัว
แท็กซี่ใช่
กัน เดี๋ยวเธอไปส่งบ้านเธอก่อนนะแล้วค่อยมาบ้านเราอย่างนี้ได้
อ๋อ อ๋อ
ใช่
อ๋อนี่คือเรื่องของการทะเลาะ
โอเค เขาบอกแว้งกันแต่ถ้าเป็นแท็กซี่สามารถหาตังค์ก็ได้
อืม ฮะ
เงินด้วยเพราะเขาบอกว่าถ้าแตกแบงค์พันกับแบงค์ห้าร้อยให้บอกเขาก่อนถ้าแท็กซี่ก็ขั้นต่ำก็ประมาณหนึ่งร้อยแล้วก็ไม่ต้อง
เรื่องเงิน เออ
ก็ไม่ต้องไม่ต้องแตกเยอะ
บอกเขาก็ทอนให้เก้าร้อยแต่รถเมล์
อ๋อเขาเตรียมตังค์
ใช่
อ้าวทำไมคิดว่าเป็นรถแท็กซี่ครับ
ก็รถแท็กซี่เวลาเรานั่งเสร็จใช่ไหมเราเราพอถึงที่แล้วเราก็ต้องจ่ายตังค์แต่รถเมล์พอขึ้นไปต้องจ่ายตังค์เลยไงค่ะ
อ๋อเขาทวงตังค์เราเลย งี้เลยอ๋ออ่ะหนู
หนูว่าคำว่าแบงค์ห้าร้อยกับแบงค์หนึ่งพันเนี่ยมันมันต้องเกี่ยวกับแท็กซี่แล้วค่ะเพราะ
ทำไม
รถเมล์มันห้าบาทสิบบาทยี่สิบอย่างเงี้ย
อ๋อถูกกว่า
ใช่เนี่ยแล้วก่อนลงจากรถให้ช่วยดูสัมภาระของท่านก็เหมือนกับแท็กซี่อะค่ะ
อ๋อ
ก็ที่เขียนว่าเมื่อท่านนั่งรถคันนี้แล้วจะไปท่านนี้ จะไปทางที่ท่านเคยไปบอกของคนขับได้เลยนี่ถ้าเกิดเป็นรถเมล์มันจะไปเป็นทางเป็นรถประจำทางแต่ถ้าเกิดเป็นแท็กซี่มันไม่ประจำทางไงคะ
โอ้บอกเขาได้
เอาละเรียบร้อยตอบมาแล้วนะคะขอไข่จะถูกหรือเปล่าถ้าถูกเพิ่มไปอีก ห้าพัน สำหรับขุมทรัพย์หนังสือเพิ่มหนังสือไปอีกด้วยยี่สิบสองเล่มด้วยกันนะคะแต่ถ้ากอไก่ถูกรับเพิ่มไปอีกสามเล่มฟังคำเฉลยจากพี่เลยดีกว่าค่ะ
น้องๆจะสามารถสะสมขุมทรัพย์หนังสือเพิ่มอีก ห้าพัน บาทได้หรือไม่ครับ
ข้อขอไข่ค่ะรถแท็กซี่รับเพิ่มไปอีก ห้าพัน กับยี่สิบสองเล่มเป็น หนึ่งหมื่นห้าพัน กับสามสิบเจ็ดเล่มแล้วตอนนี้
จากป้ายที่น้องๆอ่านนะครับผมจะเห็นได้ว่าสังเกตง่ายๆนะครับในข้อที่หนึ่งเนี่ยที่บอกว่าเมื่อนั่งรถคันนี้แล้วนะครับถ้าท่านจะไปเคยไปทางไหนเคยเดินทางไปทางไหนท่านสามารถจะบอกคนขับได้เลยโดยไม่ต้องเกรงใจนะครับเราก็มาพิจารณาตรงนี้ว่าเอ๊ะรถอะไรที่เราสามารถขึ้นแล้วเราสามารถจะบอกทางคนขับได้นะครับมีสิทธิ์ที่จะบอกทางคนขับได้ว่าทางไหนไปใกล้ทางไหนไปสะดวกมากกว่ากันเพราะฉะนั้นแล้วคำตอบตรงนี้จึงตรงตรงกับข้อขอไข่คือรถแท็กซี่นะครับผม
และคุณผู้ชมก็สามารถร่วมสนุกกับท้าให้อ่านได้ด้วยการแนะนำหนังสือเล่มโปรดที่ชื่นชอบพร้อมบอกเหตุผลว่าชอบเพราะอะไรส่งมาที่รายการท้าให้อ่าน หนึ่งสี่ห้า ถนนวิภาวดีรังสิตเขตหลักสี่กรุงเทพ หนึ่งศูนย์สองหนึ่งศูนย์ หรือ read at thaipbs dot or dot th สัปดาห์นี้เรามีหนังสือการประดิษฐ์คิดค้นมอบให้สิบรางวัลครับ
เหลืออีกสองวันนะต้องมาลุ้นนะช่วยกันลุ้นช่วยกันเชียร์น้องๆที่วัฒนาพฤกษาด้วยนะคะว่าให้สะสมนะคะขุมทรัพย์หนังสือกันไปได้เยอะๆเลยทีเดียวนะคะแล้วก็ใครนะที่อยากจะพูดคุยติดต่อสื่อสารกับเราอยากจะมาร่วมรายการ
ครับ ก็พิมพ์มาครับ
อยากจะรออยากอยากได้หนังสือบ้างอะค่ะ
ก็พิมพ์มาด้วยครับ
ได้ด้วยเหมือนกันนะคะทั้งอีเมลทั้งจดหมายแล้วก็ทั้ง Facebook ด้วยนะคะอย่าลืมเข้าไปกดไลค์ในแฟนเพจของเรากันด้วย
ครับ ครับ
วันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะกลับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ทุกคนอยากจะอ่านคิดคิดทิศทางชีวิตก็จะเปลี่ยนไป ท้าให้อ่าน อย่างนี้ต้องท้าให้อ่าน มีปัญหาอะไรรู้คำตอบได้ในใจเมื่อเรานั้น ได้อ่าน